สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ของซันจิ และก็การต่อสู้ของโซโลที่กำลังเกิดขึ้นในภาควาโนะ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นนะว่า การต่อสู้ระหว่างซันจิและควีนเนี่ยมันคือการต่อสู้ที่ซันจินั้นพลังตื่นขึ้นมา กับควีนที่มีความสามารถของเราพี่น้องเจอมาทุกรูปแบบ และการต่อสู้ในครั้งนั้นลักษณะควีนเนี่ยเพิ่งจะโชว์ความสามารถของเราพี่น้องเจอมาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ และหลังจากนั้นซันจิก็ได้เตะตัดแขนควีนจนขาด และหลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์ที่ควีนใช้ความสามารถ Stealth Black ของซันจิในการหายตัวนะฮะ แต่ว่าหลังจากนั้นซันจิเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถทั้งหมดของเขา ไม่ว่าจะเป็นความสามารถของกระดูกภายนอก ความเร็วความแข็งแกร่งและก็พลังเปลวเพลิงที่รุนแรงขึ้น และโดยพลังพวกนั้นก็ทำให้ซันจิเตะควีนแบบไม่ยั้งจนกระเด็นไปใช่ไหมฮะ และหลังจบเนื้อหามังงะในตอนที่แล้วก็น่าจะไม่มีใครคาดคิดนะว่า เนื้อหามังงะในตอนถัดมาแล้วก็เสียน้องควีนเนี่ยถูกซันจินั้นเตะกระเด็นออกไปจากเกาะพร้อมกับร่างกายที่มีแผลไฟไหม้แล้วก็ฟันหักอีกต่างหาก มันก็เลยทำให้เรานั้นต้องย้อนกลับมาดูนะว่าการต่อสู้ระหว่างควีนและก็ซันจิเนี่ยมันดูเร่งรีบหรือว่าจบไวเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าเพียงแค่การโจมตีของซันจิ นอกจากที่เขานั้นจะตัดแขนควีนเอาชนะความสามารถของเราพี่น้องเจอมาแล้วทำให้เขาเนี่ยเตะใส่ควีนแล้วเอาชนะได้อย่างง่ายดายอีกด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูจากการต่อสู้ที่ผ่านมาระหว่างโซโลและก็ซันจิ มันก็จะได้มีการตัดสลับฉากหลายครั้งนะฮะ จนทำให้ดูเหมือนกับว่าการต่อสู้ระหว่างควีนและก็ซันจิเนี่ยมันดูไม่นานแล้วก็ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นการที่ควีนไล่ล่าซันจิไฟได้อีกด้วย มันก็เลยทำให้การต่อสู้ระหว่างควีนและก็ซันจิเหมือนกับว่าช่วงเวลาส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นการที่ควีนไล่ล่าและก็ตามตื้อซันจิใช้ชุดและสูท ส่วนเวลาในการต่อสู้ส่วนใหญ่ซันจิก็จะเป็นการมึนงงแล้วก็ตกใจนะว่าพลังของเขาตื่นขึ้นมาได้ไงแล้วเขานั้นจะสูญเสียหัวใจไปหรือไม่ ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าการต่อสู้ระหว่างควีนและก็ซันจิที่มันเป็นการต่อสู้เผชิญหน้าของจริงนั้นก็จะมีแค่ช่วงท้ายเท่านั้นนะฮะ มันก็เลยทำให้ดูเหมือนกับว่าการต่อสู้คู่นี้สู้กันน้อยแล้วก็จบไวกันไปหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสังเกตให้ดีก็เห็นนะว่าซันจิทุกครั้งที่เขานั้นโจมตีควีนนั้นก็จะเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเตะจนควีนนั้นกระเด็นเตะจนแขนของควีนนั้นขาด และไหนจะยังการโจมตีครั้งสุดท้ายที่เขานั้นเตะควีนจะกระเด็นออกนอกเกาะอีกด้วย ส่วนทางด้านซันจิในปัจจุบันถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายก็ตามเนี่ย แต่ว่าความสามารถพวกนั้นก็น่าจะมีขีดจำกัด เพราะว่าก่อนหน้านี้ซันจิทั้งหน้าบุบกระดูกหักและก็บาดเจ็บทั้งตัว แต่ว่าร่างกายของเขานั้นก็ยังสามารถกลับมาต่อสู้ได้ และสิ่งที่ชัดเจนที่สุดนั่นคือในตอนสุดท้ายซันจิเขานั้นหมดแรงแล้วก็สลบไปซึ่งนั่นก็หมายความว่าซันจิเนี่ยก็หมดแรงแล้วก็ใช้พลังเต็มที่เลยเหมือนกัน แต่ว่าที่หลายคนได้เสียดายกันนั้นก็จะเป็นเพราะว่าการต่อสู้ระหว่างซันจิแล้วก็ควีนเนี่ยมันมีฉากต่อสู้แล้วก็ปะทะกันจริงจังน้อยไปหน่อยก็แค่นั้น ส่วนทางด้านการต่อสู้ระหว่างคิงแล้วก็โซโลเนี่ยการต่อสู้ตามปกติของโซโลเราก็เห็นนะนะว่า ในการต่อสู้ส่วนใหญ่ของเขานั้นก็จะเป็นการปะทะกันโดยดาบแล้วก็ท่าฟันที่รุนแรงอะไรพวกนี้นะฮะ และทุกครั้งเราก็เห็นนะว่าโซโลในตอนสุดท้ายเนี่ยเขานั้นก็จะใช้ท่าฟันที่รุนแรงในการจัดการศัตรู ซึ่งการต่อสู้ระหว่างโซโลและคิงถ้าเกิดมันจะไวเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าการต่อสู้ของสองคนนี้เนี่ยมันคือการต่อสู้ที่มีเวลาจำกัด เนื่องด้วยร่างกายของโซโลก่อนหน้านี้ก็ไม่สามารถขยับได้แต่ว่าที่เขาเนี่ยยังสามารถต่อสู้ได้นะเพราะว่าเขาใช้ยาของเผ่ามิงจะทำให้ร่างกายของเขานั้นขยับได้ และไหนจะยังมีเรื่องราวของดาวเป็นม้าที่กำลังทดสอบโซโลและกระดูกฮาคิจนทำให้โซโลนั้นเสียเวลาในการต่อสู้มากกว่านี้ไม่ได้อีกด้วย และที่สำคัญเนื้อหาในตอนล่าสุด เรื่องราวต่างๆของคิงนั้นก็เริ่มได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความสามารถของไฟที่เมื่อไฟดับความเร็วนั้นก็จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าพลังป้องกันนั้นก็จะลดลงแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของคิงบางส่วนเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยออกมาซึ่งนั่นก็หมายความว่าการที่เนื้อเรื่องศัตรูนั้นได้มีการย้อนอดีตเนี่ย มันก็จะเป็นการปูเนื้อเรื่องเพื่อให้ฝ่ายลูฟี่นั้นชนะนั่นเองนะฮะ ซึ่งในฉากสุดท้ายของมังงะในตอนล่าสุดเราก็จะเห็นนะว่าโซโลนั้นโจมตีคิงจนดาบของคิงนั้นหักแล้วปีกของเขานั้นขาด เพราะฉะนั้นด้วยภาพการต่อสู้ในครั้งนี้ถ้าเกิดว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับเรื่องราวของซันจิและควีนนั่นมันก็น่าจะหมายถึงเนื้อหามังงะในตอนหน้านะฮะก็น่าจะเป็นการประกาศผลนะว่าการต่อสู้ระหว่างโซโลและคิงผู้ชนะนั่นคือโซโลที่สามารถจัดการคิงได้สำเร็จ และนั่นก็เท่ากับว่าตอนนี้โซโลและก็ซันจิที่เป็นสองปีศาจในกลุ่มหมวกฟางนั้นก็สามารถชนะคิงและควีนได้แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นในเนื้อหาหลังจากนี้ก็น่าจะมีการต่อสู้ระหว่างไคโดและก็ลูฟี่ที่ได้มีการตัดภาพไปนานและในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าการต่อสู้ของสองคนนี้ในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง และด้วยชัยชนะของซันจิและโซโลมันก็น่าจะเป็นการปูเรื่องชัดเจนนะว่าเนื้อหาในภาควาโนะมันกำลังจะถึงตอนจบในอีกไม่ช้าแล้วนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าการต่อสู้นั้นจะดูเร็วไปหน่อยแต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะว่าสงครามในภาควาโนะเนี่ยมันมีการต่อสู้มากมายและเกิดขึ้นหลายที่มากและที่สำคัญในตอนนี้ก็ยังไม่เห็นการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และไคโดมันก็เลยทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้นั้นมันดูเร็วไปหน่อยนั่นเองนะฮะ และเพื่อนๆล่ะคิดยังไงกับเรื่องนี้คิดว่าการต่อสู้ของโซโลและก็ซันจิเนี่ยมันดูเร็วไปแล้วก็เร่งรีบไปหรือเปล่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ